อ่าครับผมสวัสดีครับผม ชัยลงค์ครับผมจาก KEMPPI Thailand ครับ วันนี้เรามาดู เครื่อง TIG ผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง KEMPPI นะครับโดยจะจำหน่ายโดย RPS ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับเราคุยกันเรื่อง TIG สองสามห้า ACDC นะครับเป็นเครื่อง TIG ไฟ single phase สำหรับ ใช้กับไฟบ้านได้นะครับแต่ ฟังก์ชันของมันที่หลักๆนะครับก็คือมีเป็นเครื่อง TIG ที่ใช้ กระแสได้ทั้งสองกระแสคือทั้ง ดี ซี TIG แล้วก็ เอ ซี TIG นะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน ที่ผมอยากจะมาแนะนำวันนี้ก่อนนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจที่จะทำให้งานเชื่อมของคุณง่ายขึ้นนะครับ ครับผม ฟังก์ชันตัวนี้นะครับเราเรียกว่า WELD ASSIST นะครับ WELD ASSIST เนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ใน หน้าจอของ พี ที เอ็กซ์ สามสิบห้า เท่านั้นนะครับครับผมโดยเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นรุ่น KEMPPI สองสามห้า ACDC นะครับ ครับผมเรามาดูการ setup นะครับปกติถ้าเกิดช่างที่จะต้องการเชื่อม material ต่างๆนะครับก็จะมีทั้งสแตนเลส เอฟ อี ก็คือ mild steel ธรรมดาแล้วก็อลูมิเนียมใช่ไหมครับซึ่งปกติช่างเนี่ยช่างเชื่อมต้องทำการหาพารามิเตอร์ก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเหมาะกับชิ้นงานนั้นๆนะครับก็จะมีเรื่องความหนากระแสไฟลักษณะการเชื่อมแล้วก็ท่าที่เชื่อมนะครับแต่ว่า WELD ASSIST ในตัว สองสามห้า ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้กับผู้ใช้งานได้ยังไงนะฮะผู้ใช้งานก็คือ กดเข้าไปนะครับที่ Start ก่อนนะฮะ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เซตตั้งแต่อันใหม่เลยนะฮะ ครับผม ในเปิดขึ้นมาหน้าแรกนะครับมันจะบอกถึง material ก่อนนะครับว่ามันมี เอฟ อี ก็คือ mild steel ธรรมดา เอส เอส อลูมิเนียมนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะเชื่อมอลูมิเนียม เราเราหมุนไปทางอลูมิเนียมนะฮะกดหนึ่งครั้งปุ๊บ คราวนี้หน้าที่สองเขาจะถามถึง thickness thickness คือความหนาของชิ้นงานที่จะใช้เชื่อมก่อนนะฮะสมมุติว่าจะเลือกได้ถึงสิบมิลหนาที่สุดคือสิบมิลครับผมบางที่สุดคือ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ อ่าในกรณีนี้มาดูที่สองมิลก่อนนะครับ กดเซตปึ๊บนะครับ อันนี้ joint tab joint tab คือลักษณะการต่อ การต่อ อ่ามี butt joint เอ่อ corner joint eagle joint lap joint fillet หรือว่า tube joint นะครับ หรือว่า tube plate joint อันนี้คือลักษณะงานท่อต่อกับเพจนะครับ ครับผมอ่าลักษณะนี้เรามาที่ corner joint แล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่า position position ในที่นี้เนี่ยอาจจะงงๆว่าเอ้ยทำไมมันเขียนว่า พี เอ พี บี พี ซี นะครับเอ่อลักษณะนี้มันคือ หนึ่ง จี สอง จี สาม จี ห้า จี หก จี นั่นเองตามลักษณะนะครับอ่า ครับผม พี เอฟ นี่คือเอ่อ drag up ก็คือเขาเรียกอะไรนะ overhead up เหรอ นะครับ แล้วก็ drag down ก็คือลากลากลงลากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่านี้มาที่ เอ่อ หนึ่งจี ธรรมดาครับผม ครับผม หลังจากนั้นก็จะได้กระแสที่ recommend setting นะครับว่าเครื่องแนะนำที่ประมาณ แปดสิบสาม แอมป์นะครับ แก๊สที่ใช้คืออาร์กอน หรือว่าฮีเลียมนะครับ ก็จะบอก เอ่อในตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ใช้งานเนี่ยอยากได้กระแสเพาก็สามารถเปิดใช้กระแสเพาได้ด้วยนะฮะ อิเล็กโทรดในที่นี้เนี่ย คือทังสเตนนะฮะทังสเตนที่ใช้ นะครับ feeler นี่คือลวดที่ใช้นะครับ ครับผมแล้วขนาดจอยครับผม ไหนครับ โอเคครับ แล้วก็กด apply ครับ แค่นั้นเองครับ อ่าแล้วในหน้าจอตัวเนี้ยก็จะบอกถึงว่า อ่าแอมที่ให้กำหนด อันนี้คือ ทู ที นะครับ ก็คือกดปืนหนึ่งครั้งแล้วทำการเชื่อมได้เลยครับผมเอ่อลักษณะเอ่อเครื่องหมายนี้คือ high frequency นะครับ เอ ซี balance ยี่สิบห้าเอ่อลบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับผม โอเคครับเฮีย